วิธีทำนายอนาคตชาตินี้คุณจะรวยหรือไม่ โชว์ให้เห็นสิว่าเธอใช้เวลาในแต่ละวันอย่างไร และฉันจะบอกได้ถึงอนาคตของเธอ นี่คือคำพูดของเศรษฐีที่อยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า Wink ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็ได้เล่าถึงเด็กน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าริชาร์ด ริชาร์ดเนี่ยเป็นลูกของช่างไม้ใช่ป่ะ ริชาร์ดเนี่ยนะคะเป็นตัวละครที่พยายามจะเรียนรู้วิธีการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยนะและครอบครัวเนี่ยเป็นเศรษฐีแล้วก็เป็นคนที่มั่งคั่งค่ะ เขาก็ได้ไปพบกับชายคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นช่างประปา ช่างประปาเนี่ยนะคะเขาก็ได้ถามริชาร์ดว่าไหนเธอลองโชว์ให้เห็นถึงเวลาที่เธอใช้ในแต่ละวันซิว่าเธอใช้กับมันไปอย่างไร และฉันจะทำนายได้ถึงอนาคตของเธอ ช่างประปาเนี่ยนะคะเขาก็เปรียบเวลาเป็นเหมือนหยดน้ำเศรษฐีเขาจะใช้เวลา 24 ชั่วโมงเขาอย่างคุ้มค่า เขาจะใช้เวลาไปกับการลงทุนในเวลา คุณนายกตัวอย่าง let's say ว่าเราทำงานใช่ป่ะกว่าจะกลับบ้านกว่าจะทำงานก็ประมาณ 8-10 ชั่วโมงตีไปเลยนะ 10 ชั่วโมง แล้วก็เอาเป็นว่าคุณเนี่ยเป็นเด็กอนามัยสุดๆเลยนะ นอน 8 ชั่วโมง โอเคป่ะ ตอนนี้ 18 ชั่วโมงแล้วนะที่คุณได้ใช้ไป ก็จะเหลืออีกกี่ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง เธอเอาไปทำอะไรจ๊ะ ลองถามตัวเองสิ หลายคนก็เอาไปใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆ นั่งไถโซเชียล คราวนี้กลับมาตรวจสอบว่าวันๆเวลาคุณหมดไปกับอะไร มีกิจกรรมที่เพิ่มคุณค่าตัวเองไหม หรือมีแต่กิจกรรมที่สักแต่ว่าใช้ให้หมดไปวันๆ คีย์คือจงลงทุนเวลาให้มากขึ้น และใช้มันให้น้อยลง ใครฟังมาถึงตรงนี้พิมพ์มาเพื่อเตือนสติตัวเองหน่อยค่ะว่า ต้นทุนเวลามีค่ามากกว่าต้นทุนทางบัญชี และใครที่อยากอ่านหนังสือดีๆสักเล่มก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ในลิงก์ที่ครูเนยแปะไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ